สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับลุงวีบ้านไร่ริมบึงครับ วันนี้มาดูข้าวเตรียมเกี่ยวแล้วครับ วันเสาร์อาทิตย์นี้จะเกี่ยวแล้วนี่รอรถอยู่ครับ เกี่ยวได้แล้วรอรถอยู่ รถยังไม่มาสักที รอรถมาเกี่ยว รอรถอยู่ รอคิวอยู่ ข้าวก็แก่แล้ว ข้าวก็แก่พอเกี่ยวแล้ว เดี๋ยวจะพาเดินดูรอบๆนะครับทุกคน ข้าวพอเกี่ยวแล้ว แต่ว่ารถยังไม่ถึงคิว รอคิวรถอยู่นะครับ เดี๋ยวจะพาเดินดูรอบๆนะครับผม ครับแปลงนี้ที่ตัดนะครับ ก็เลยแก่ที่หลังเพื่อน แต่ก็แก่ทันรุ่นพี่เขาอยู่นะครับ ก็ได้เกี่ยวพร้อมกันแล้วครับ เนี่ย ก็พอเกี่ยวแล้วละ ก็เหลืองหมดแล้ว เสาร์นี้ก็คงจะเหลือง พอเกี่ยวแล้ว ที่แก่ช้ากว่าเพื่อน เพราะว่าเราตัดใบข้าวมันถึงช้า แก่ไม่ทันเพื่อนครับ ครับอย่าลืมติดตามคลิปหน้านะครับ
ทุ่งรองท้อง
คลิปหน้าได้เกี่ยวแล้วเสาร์นี้ละครับ คลิปนี้สวัสดีครับ